สบายดีพี่น้องมัดสุขูสุคนนะจ้าสบายดีป้าลุง เออออโต้ก็ตื่นแล้วได้ พอเพิ่นเอาเข้ามานอนแล้วตื่นพี่น้องน้อยหนึ่งซ้ำบ่ได้นอน เอามาปงซะบ่ตื่น เนี่ย ออโต้เปิดกล้องให้เลยพี่น้อง อ้นสิไปตลาดพี่น้อง เห็นป้าเพิ่นอยู่นำพ่อแต่ว่าให้ช่างเพิ่นสิติดตั้งเครื่องได้เครื่องทำน้ำอุ่นให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ให้ช่างเพิ่นติดตั้งแล้วก่อนจั่งสิไป เฮ็ดอีสังเฮ็ด น่ะ ไอ้คนน้อยๆนี่เฮ็ดอีสังฮะ เฮ็ดอีสังลูกเฮ็ดอีสัง เฮ็ดอีสัง
เขาสร้างกันพากันเมื่อบ่เดี๋ยว
ฮะ ช่างเพิ่นกำลังติดตั้งให้พี่น้อง โอ้ออโต้พี่น้อง ลิ้นผู้เดียวฮะ ลิ้นผู้เดียวออโต้
เก้าล่างมาบ่อย
อีแม่ถ่ายคลิปเพิ่นเด้อลูกเด้อนอนลิ้นถ่ายอีแม่เด้อเออ เออ ส่งกับพี่น้องพอ ส่งกับเสือ
เลือกกินมัน
ขาสั่นๆส่งหมดขายาว
เนาะเอาว่าเนี่ย
อืม
ใส่เกี่ยวนะใส่น้อยใส่น้อยหนึ่งก็ได้
ว่าว่าบุญเนาะ
โอ้สองหน่วยเลย
สาม
เนี่ย
บ่เต้แปลงกอกน้ำเนาะ
มันสีขับมันสีเป็นยัง แค่เป็นยัง สบายดีพี่น้องครับพี่ ไปเมื่อสบายเนาะกับเมื่อเนาะบัดนี้ครับเมื่อสบายนำนะ เนาะเนาะ
จากติดตั้งแล้วก็สิ ทำความสะอาดห้องน้ำนี่
ปาดโต โหแล้วเป็นยังนี่ เอาหูแล้ว เอาหูแล้วนี่ แม่นบ่
เราเกาลายเจ็บเบิดขาเลย
ออกมาเดี๋ยวแล้ว
แม่นบ่เฮ้ย
มันกินตุนๆทวนทวนทวนอยู่
จบดีเด้อจบดีเด้อ
เอาแล้วหัว ได้อยู่
เนาะสำนันเนาะ
บ่แม่น
อ่า
ได้พวกกูจัก
คนเป็นหวัดเด่นฮะใจกึกกึกกึก
ได้ดี
ครับ
ได้บ่
อืม ชื่อชื่อ
อะเก้อ
ได้ว่าหัวบิดหัวบิดหัวบิดบ่ถึง
นี่ บอกเอาเชือกนี่ลูก อ่ะ
เอา
เดี๋ยว
ไอ้ดูตัวนี้
จับมา
เอาอ้ายไปเลยเฮ้ย
เขียนว่าจะ
ติดตั้งเด้อเอาให้มันอุ่นๆเด้อสร้างเด้อ
หนังออก
เปิดบ่อุ่นแล้วได้กลับออกมาอีกแล้วเซโนนี่สิเจ้าน่ะ
แล้วพี่บอก คิดกันแล้วเนาะ
มันจะชุบกันนะว่าบัวไปนะ
บ่เออ บ่ได้ก็ได้หมุนหูมันใส่กันละละนี่
บ่นี่จะลองแล้ว
ต้องลองก่อน
แม่นแล้วสุกไปทางนั้นแล้ว
เออ แต่ ทางนี้ เออแต่เขาแล้วเขาอาบเนาะ
เอานี่บ่เจ๊อ้วน
เออนั่นได้ก็ได้แหละ
เอาให้เลย
เรียนอะไรอาบแถวใดแถวนี้บ่
แถวนี้บ่
พี่พี่พี่
มันก็ถือพระบนพี่
พี่เอามาเพื่องพี่ก็ได้นี่เออเออเออ
เออเรื่องพี่
พี่ว่า
เออเยอะ
นี่
เออ
จำรถนี่ สีของรถนี่ นี่
เอามายับยับใกล้นี่เหมาะพี่บ่พี่ยับมาอีกยับมาพี่ยับมายับมา
บอกยังมันถึงหมอนั่นน่ะ
เออ
มีสิทธิ์ใส่หมอ
เออเอาไป
เพราะแบบ อย่างนั้นมันยืนอ่ะเด็กปลดออกก็
สูงโพดบ่ เอาต่ำๆลงมาเออต่ำๆลงแน่
นี่นะเอ้า เชื่อเลยนะเรานำถึงหัวโป้งมาใส่อีก
วนมาสร้างแล้วแล้วก็สิลงตลาดพี่น้องสิซื้อปลามาก้อยสู่สร้างกินอีก
อย่าให้สั่ง
สร้างก็
ทางนั้นก็ถึงจ้องเขา
คิดฮอดแม่พี่น้องนอนบ่หลับเพิ่นว่า คิดฮอดแม่เมื่อคืนนอนบ่อยากหลับนี่ก็ฟ้าวเมื่อนี่อยู่นี่น่ะ ฟ้าวฟ้าวเมื่อฟ้าวเฮ็ดมาแล้วฟ้าวเมื่อได้เพิ่นว่า
โอ้ย อะไรก็เปิดเพลง เราบ่รับ
นอนบ่หลับกดกะกึก
เออเสียงเพิ่นได้โกน
แปลว่าอะไรวะ น้องไอ้อุ้ย กดกะกึก สิบโมงนะเมื่อคืนนี่
สีสีฟ้าแล้วมันดังเลย
เออ
ไม่สี
สีแล้ว คนน้อยเขาตื่นละ เหมือนคนน้อยเขาก็ได้ปะ
แต่มืออย่าฟ้าหลอกคอยเดินเรียกข่อยเลย
โอ้ยตื่น
ว่าได้บ้าบ้าบ้า
ตื่น
อ๋อบอกก่อน
สร้างเพิ่นก็นอนนี่แหละอ้นปูบ่นอนเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย นอนบ่อ้ายก็นอนนี่บ่ได้เข้าค่าย
เวียกแบบ งานงานจ็อบ
อาเจ้ยหน้าในเอ้ยอันนี้หันเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังเด้อนี่เด้อนี่ เมื่อวานนี่อ้นอาบน้ำให้ถึกเล็บแม่แม่ถึกเล็บ บ่ให้พี่น้องเอ้ย
ลง
ซึ่ง
ลง
ตำตึกโลดซึ่ง
นี่ลงเว้าอีกแล้วกะเออ
ซึ่งแล้วก็ เออ บ่ให้
ลงจีนน้อย
บ่ให้บ่ฮ้อง
มื้อนี้วันที่สิบแปดบ่
ยี่สิบแปดมื้อนี้
ยังเหลืออีกสามมื้อกระโดดสามเดือนแต่คืนไห้นะพี่น้อง
เออ บ่ให้บ่ฮ้อง บ่ให้บ่ฮ้อง บ่ให้บ่ฮ้องได้หลวงจีนน้อยนี่ได
ลงจี้นวัสลิน เอฟ ซี เพิ่นเม่นมา
เออ
วัสลินหน่อยได้นี่
อืมอืม
อยากล้มอยากเว้า
เอาอุ้มดีๆเด้อเฮ้ยคือเฮ็ดเรื่องเซ็งอยู่
ป้าแบบ เล่งเล่งเลย
<laughs> ลอยวะ
ลอยได้
ลอยอุ้มแป๊บเดียวก็ลอย
โอ้โดนเติบไปได้ทีอ่ะ เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเออ
เออเสียงเพิ่นน่ะ อย่าให้หยอกหมู่ก็มีเวียกเฮ้ย
อืม
ได้เลย ได้ตัวนี้เสียบแล้ว
เฮ้ยพอใส่
เทปขาวอ่ะ เทปขาว
ขี้เกียวเตะบ้าเตะ
อยู่นอก
เอาลองเพิ่นสิลองน้ำอุ่นพี่น้องเอาลอง เอาจบดีได้บ่ได้กลับมาอีกได้
อุ่นบ่ อ่ะคือบ่ใส่
อุ่นแล้ว ทีวียังไม่ได้เปิด
คือบ่ใส่นะก่อนใส่มันจะหู้
ยัง
ความร้อนความดันมัน
เออ
เออสั่ง
หมอทีวียังไม่ได้เปิด
เนาะ
เดี๋ยวเอาแพรมาเสียบ
เออเออ มันหาดอกคำมันฮ้อนจัดการใหม่ อนามัยอนามัย
ดังแหละสู้แล้ว
ลองไปจับมันเลย จบดีได้สั่งเอ้ยบ่ได้กลับออกมาอีกได้
อ่อนแล้ว
ฮะ
ผมเช็คกูว่ากูมาจับกะ
ยัง
ยังไหน
ยังเลย
ยัง
ยัง ยัง
ยังกำลังต้มหมอย่างเลย
มันอุ่นจนมันร้อนผู้ใด
ฮะ หมอ เอาหมอย่างมาใส่เวลามันคือหมอทองเลยอืมเป็นหมอย่าง หมอทองมีไว้โพดมันเป็นเล็กเลย แม็กอะไร แม็กซิมัม
แม็กแม็กกับซุกซุกสุด
อ่าสูงสุดเลย อุ่นแล้วตัวนี้นะ ต้องหมอย่าง
เอ๊ะเริ่มแล้วเริ่มอุ่นแล้วนี่
เออเริ่มมา
ใส่เวลาหมอย่างเลยว่ะ
ใช้เวลาเอาครับ
อุ่นแล้ว
มอดมอดที่เราจะนำ
เบิ่งจับเบิ่ง
ครับเบิ่งนะเนาะอุ่นจะเป็นหมอย่างเลยแต่เป็นหมอทองมันแห้งก่อนเราเสียบ
กำลังเริ่ม
อุ่นอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
เริ่มมาแล้ว
อุ่นแล้ว
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว
เออเริ่มอุ่น
ป้าสูงสุดเนาะ
มันทางอุ่น
สูงสุด
เอาลงแล้วสิบี
ซีบีใส่
ได้ที่ได้จะทำหนักเอาได้นี่
ได้แล้วบัดนี้พี่น้องได้แล้วเรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องเครื่องทำน้ำอุ่นเฮากะ
ใช่เลยหันแล้วปุ้ยเอาหลอดไปหันเลยบ่
ออโต้ก็สิได้อาบน้ำอุ่นแล้วสบายแล้ว ขอขอบใจอ้น้อยหลายๆได้ส่ง
โอ้ใช่นะรถ
เอาใหม่ใหม่เปิดใหม่ดูให้มันอะไรนะที่ฮ้อนๆนะนะ
ก็ได้แล้วเด้อเอ้ยเด้ อ
ลองมึงดู ลองเปิด
เปิดเรื่องแล้วจำเลยนะ
เพื่อมันเพื่อมันไปเนาะตัวเอาตู้วันวะ
ได้ส่งก็ได้แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้แล้วบัดนี้แล้วเรียบร้อยการรอคอยเฮา
เผื่อเขายังเตะนำ เอาทางยาง
มาเบิ่งหันหน้าก่อนเลย
เพื่อสิแล้วเนาะก็จนเป็นทิศสองทิศ เงินเอื้อยหายแต่ดนๆพี่น้องเอ้ย แล้ว เครื่องติดตั้งถาดค่าติดตั้งได้น้ำอุ่นนี่ก็ หมู่บ่เต้เพิ่นก็เอาค่าน้ำมันเข้าเมืองสวรรค์ นั้นเนาะเพิ่นเนาะ
ถอดออกแล้วก็เสียบ เตะเลย
สอดแล้วถอดแล้วบ่เสียบ
ก็ฮ้อนแล้วหมอย่าง
เล็กเห็น
อุ่นเลย
พ่อแม่ลูก
หลังหลอกบอก เหลือเพื่อ เปิดมันต้องต้มน้ำเลย
ข่อยกะโสดอยู่ไทยบ่อยาก
แล้วแบบ
เคยไทย
แขกคนมาเฮาก็จะบ่ได้เสียบเป่งเข้าห้องน้ำ โป่มเอาหั้นนะพี่น้องมีแต่เปิดในก๊อกเลย
ว่า
เอา
เปิดในก๊อกเอาสบายบาดนี้
เอาดูเอาฮอดมึงดู เขาเปิดในฮอดนะนะ
ชุดแต่นั้นนี่ชุดฮ้อนนะนี่มาจัด ที่ฮ้อนเลยนั่งมันเป๊ะต้องลมบ่
โอเคพี่น้องถือว่า แล้วเนาะเครื่องติดตั้งได้น้ำอุ่นเฮาถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยบาดนี้ก็ โอ้ก็สิมาเปิดน้ำในก๊อกให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ แห้งขนาดพี่น้องพุ่น อัดไว้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งของในตัวบ้านนะพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ใช้มันดนพี่น้องเอ้ย แห้งคักอันนี้พี่น้อง นี่ แล้วแล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ยดีใจได้อ้นกันเลย มาเบิ่งนี่กอกทางนอก นี่พี่น้องเห็นบ่ สำเร็จแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย คักอะไรพี่น้องเอ้ย ได้หมดทุกกอกพี่น้องเอ้ยเปิดกอกได้ก็มีกอกนั่นพี่น้อง คักคักพี่น้องเอ้ย ช่างก็เริ่มเก็บอุปกรณ์เก็บอิหยังแล้ว
พักได้ไป
ย่อยเก่าเต้ ย่อยเก่า
เออมันหันเอาเองหมดแล้ว แปลงเอง
ยอดคือเก่าแป้งรู้เฮ้ย
เออใส่น่ะบ่หลายเด้
บ่มันคือเกี่ยวทอง
สิเมื่อละสร้างก็สิเมื่อเลย
มันคือเกี่ยวยาง
บ่อยู่กินก้อยปลาบ่
เปิดสิบอยมันสิบเอ็ดโมง
ฮะกะเก้าโมงเดี๋ยวนี้
โอ้ยสามข้าเวียกด่วนสวรรค์
โอ้ยคิดฮอดแม่ก็ว่าคิดฮอดแม่ เรียกด่วนไปสั่ง
แล้วแต่เรา
นี่แหละเดี๋ยวอีแหละ
มีแบบบ้าไปเลย
อ้าวประมาณสามโมงสามโมงสี่โมงจุเมื่อ
เฮ้ยมึงสบายเดี๋ยวพี่แล้วแต่เลยถ้าไม่ได้มึงจริงๆสบาย
มันแล้ว
อ้าว
อันนี้ไม่ต้องแล้วแต่แล้วกัน
แต่
ประมาณสามสี่โมงเข้ามื้อเออสามโมงถึงเมื่อมันส
แล้วแต่ เฮ้ย
บ่ายโมงได้เหมือน
สองโมงเมื่อ
บ่ายโมงเหมือน
โอ้ยได้แล้วคือวันเด้
บ่ายโมงบ่
แม่
มื้อหน้ามื้อไหนหมดแล้ว
ไปกันบอกเอหน่อยหนึ่งเอามือหน้าก็ได้
อยู่ไหม
เออเออสิไป
มื้อหน้ามื้อไหน
เออ
ออกมาหลินไหม
เอ้ย
ได้แล้ว
เมียนเครื่องเอารถออกมา
รถก็อยู่เทิงเฮือนเอาลงให้อันนั้นน่ะลาวหน่อยเฮ้ย
มื้อหน้ามื้อไหน
พากันหามราวตากผ้ามาเพิ่นก็สีดให้พี่น้องเอ้ย สีดอัน
เออ
กันเมี่ยงกันหยังให้นะ
มี เอฟซีเพิ่นเว้นมาว่ะอันอยากอยากเคยอันพังไทยบ่วะ
บ่อยากไปเคยผักไทยบ่วะ
เป็นเป็น
เป็นเป็นว่ะ
โอ้เด้นี่
เด้สร้างไฟนี่กะ
กูบอกอันนี้ก็อันขายน้ำหมดแล้ว
โสดเด้อพี่น้องเด้อ
อันหัวบล็อกบ่มีหรอปะเต้
สร้างไฟก็ยังบ่ทันได้มีครอบครัวบ่เคยมีเลยแหละ
กับดอกกระแทกมึงได้มีหรอปะ
บ่เคยมีครอบครัวมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ เอามีแล้วบ่แล้วบ่
หัวบล็อกเอาเมียเด้อหัวบล็อกอ่ะหัวบล็อกอะไรนะคือว่ามีของอันบ่เฒ่านี่
ฉีดสเปรย์ใส่
คือส่งลาวกับคน
บ่ได้แม่นเด้นั่นไหน
บ่ได้มันมีขี้เมี่ยงเฮาก็คัดเนาะคัดเฮาก็ฉีด
อ่าตัดผม
อันลูกบล็อกยิงยิงน็อตเบอร์แปดอะไรกูบอกมา
เนี่ย
เออเมียเรา
ดอกนี่ปะกุ้ยจะเอาเมื่อเมียนบ่หรือว่าแทบเต้เอาเมียนพี่
บ่เดี๋ยวเราเข้ามาถามได้ไหน
ไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวเราเข้ามาถาม
ใช่ เออไว้ก็ได้
ผมใช่บ่
เออเขาจะมาถาม
เพราะว่าอยู่เรือนก็มีที่โถ
เนี่ยเพื่อนกันเต้ไปแบบนี้
อยู่ เอา
เอาไว้แล้ว
เอามาเอาจะออกมันจะออกมาจัดมัน
อย่า
อ๋อเดี๋ยวนะบางทีซื้อกล้องมาได้ซื้อกล้องมาบางทีได้จับ
จะมีอะไรก็จะได้มัน เออ
เออ
ซื้อมาแล้วกล้องสิแลนมาใส่ปะ
โอ้ย ยันบ่ได้ใช้ดอกยันบ่มีเงิน
อันเดียว
เออว่ามันก็มีหลายอย่างอยากเฮ็ดเฮาก็ได้
เนี่ยเงินในคำเก็บเงินลงคำนะไปยังพอพอได้เงี้ยงคนแล้ว
อืม ได้เงินได้คำพู้นแหล้วทอนเงินทอนคำเนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้ก็ยังพันในเมียนโอนกับพี่น้อง เฮ็ดนำหลังหมู่คู่เมื่อหมดพู้นแหละ
เก็บห้อยจอดไว้เดียว
เออ เก็บมาจอดก็ได้เลยทำก็คัดก็ก็ได้นั่นนี่ จะคือเอากระดาษออกมาให้เด้
ลองก่อน
อยากเป็นเขยฝั่งไทยบ่ติ คันสมมุติว่าได้เป็นเขยฝั่งไทยสิไปอยู่ไทยบ่หรือว่าสิให้มาอยู่ลาวไอ้อุ้ย
นะ
ให้มาอยู่นำบ่หรือสิไปอยู่พุ่น
มาอยู่พี่แหล้ว
มาอยู่ลาวบ่
เออเบิ่งให้เบิ่งหน้าซอยอยู่แล้ว
เออ <laughs> เบิ่งไห้เบิ่งหน้าซอยว่ะ
เจ้าบุญค่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่มาอยู่พี่หัน
<laughs> งัวควายพ่อแล้วหลายดิ
โอ้ยมีเฮ็ดแล้วเนาะ พ่อแม่เพิ่นมอบมูลให้สำนั้นเฮ็ดสำนั้นแหละ
น่า
อืม
สิได้ได้ซะ
<laughs> ยังยังบ่ได้มอบ
เราแล้วควายอยู่นั่นนี่นี่เนี่ยจากตัดมาในเฮือน
อ่าเล็กสากมันค่ะ
จับมาใส่ตีนนู่นเด้ถามมัน เล็กฉากมีมาใส่ตีนเด้อ
อ่าบัดนี้หลังจากที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นอิหยังแล้วเนาะอ้นก็อัปเดตน้ำใช้น้ำหยังในเรือนถือว่าโอเคสำเร็จเนาะก่อนอื่นอ้นก็ อ่าขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็คืออ้น้อยเด้อน้อยเด้ออ้นก็ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้แล้วเอื้อยแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วเอื้อยเอ้ย แล้วก็ได้ส่งแล้วก็สำเร็จเนาะเพิ่นติดตั้งให้เมื่อวานนี้ก็แล้วแล้วเด้อเอื้อยเด้อ ขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายๆแล้วก็ขอบใจแม่ที่เพิ่นเฮ็ดสิ่งให้ ก็แล้วเรียบร้อยสิ่งก็เนาะเนาะสำเร็จแต่โดนแล้วคือพี่น้องได้เห็นแล้วแล้วก็คือแม่แม่ก็คือสิได้เห็นเนาะแล้วก็เอื้อยน้อยก็คือสิได้เห็นในคลิปอ้นพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบใจขอให้เพิ่นทั้งสองแล้วก็ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเงินไหลนองทองไหลมาเด้อจ้าเดินทางทางให้ตลอดปลอดภัยเนาะ อากาศหนาวก็รักษาสุขภาพให้เด้อหมดสุขุสุคนอ้นก็สิหาอาบน้ำอาบในแล้วก็สิลองอาบเครื่องทำน้ำอุ่นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์จ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย